การย้ายทะเบียนรถข้ามจังหวัด ในกรณีที่เราต้องการย้ายทะเบียนรถข้ามจังหวัดไม่ว่าด้วยเหตุผล ด้วยประการใดก็ตาม ต้องดำเนินการสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องดำเนินการย้ายออกก่อน เมื่อเราย้ายออกแล้วเราจึงไปดำเนินการ เราจึงไปดำเนินการย้ายเข้า การย้ายออก การแจ้งย้ายออกทำได้สองทางก็คือ ย้ายณจังหวัดที่เราจดทะเบียนนะคะกับเราแจ้งย้ายไปทางไปทางจังหวัดที่เราจะย้ายเข้า เอกสารในการย้ายทะเบียนรถออก จำเป็นก็คือบัตรประชาชนของ เจ้าของรถนะคะ หรือหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หรือหนังสือมอบอำนาจในกรณีไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเอง สำเนาทะเบียนบ้านและเล่มจดทะเบียนรถนะคะ คู่มือจดทะเบียนรถ มีค่าธรรมเนียมในการดำเนินการห้าสิบห้าบาทนะคะ มีค่าใช้จ่ายห้าสิบห้าบาท เมื่อเราดำเนินการย้ายออกแล้ว เราก็ต้องไปดำเนินการย้ายเข้านะคะ เราต้องไปดำเนินการย้ายเข้าให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่เราย้ายออก หรือมีหนังสือแจ้งนะคะ เอกสารในการย้ายทะเบียนรถเข้าก็ต้องมีบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หรือหนังสือมอบอำนาจนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน เล่มจดทะเบียนรถนะคะ พร้อมด้วยแผ่นป้ายทะเบียนรถเดิม นำไปให้พร้อมนะคะ ส่วนค่าใช้จ่าย นะคะ ค่าใช้จ่ายในการย้ายทะเบียนรถเข้า เราต้องนำรถไปตรวจสภาพรถก่อนนะคะ มีค่าตรวจสภาพรถห้าสิบบาท มีค่าธรรมเนียมยี่สิบห้าบาท ค่าแผ่นป้ายรถสองแผ่นสองร้อยบาท ค่าแผ่นป้ายมอเตอร์ไซค์หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมขนส่งทางบก ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ